เชื่อในสิ่งที่เห็นเห็นในสิ่งที่
บอกว่าเชื่อเรื่องผีได้ไหมคะ
ได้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 เชื่อไหมทุกคน เชื่อว่าสาวไทยทำได้ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit and fun พร้อมไม่พร้อม พร้อม save เลยจ้า โปรแกรมแข่งครบทั้ง สาม สนาม VNL สองพันยี่สิบห้า ความเชื่อและศรัทธาที่ไม่อาจหยุดยั้งสาวไทย แน่แน่แน่รีบ save รีบแชร์ให้เพื่อนๆเลยนะทุกคน คลิปนี้พี่โจมีโปรแกรมแข่งขันครบทั้ง สาม สนามมาฝาก เชียร์ให้ดังลั่นสนั่นจอไปเลย จอของพวกเราเองเนี่ย ก่อนจะไปรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะ พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะคะหนึ่งแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ ไปกันที่ week แรกเลยค่ะ สนามหนึ่งปักกิ่งประเทศจีนนี่สี่มิถุนายน หกแปด ที่เรารอคอย เราจะเจอกับโปแลนด์บ่ายสองนะ สตรีเช็คลูคาสิกระวังตัวเด้อห้ามิถุนายนนะคะบ่ายสองเหมือนกันเราจะเจอกับเบลเยียม หก มิถุนาหกแปด หกโมงเย็น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราจะเจอกับตุรกีเฮียวากัตกาลากูดระวังตัว แปด มิถุนายนนะคะ จบ week แรกบ่ายสองเราจะเจอกับสาวฟรานซ์ฝรั่งเศส พอเราเก็บเบลเยียมกับฝรั่งเศสได้ แล้วก็ไป สนามสอง week สองเจอกันที่ฮ่องกงนะคะ เริ่ม สิบแปด มิถุนาหกแปด สี่โมงเย็น เราจะเจอกับญี่ปุ่น เหนียวแค่ไหนก็บ่ยั่นเด้อค่ะ โคจิมะ สิบเก้า มิถุนา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราจะเจอกับอิตาลีนะ อีโกโนปีนี้เจอยูฟ่าบ้าพลังของเราแน่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาหกแปด สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เราจะเจอกับสาธารณรัฐเช็กนะคะ ยี่สิบสอง มิถุนาหกแปด สิบสองนาฬิกาเจอกับบัลแกเรีย สนามนี้เราก็เก็บเช็กกับบัลแกเรียได้อีก เผลอๆเก็บญี่ปุ่นได้ ว้าวว้าวว่าแล้วก็ไป สนามสาม week สามลุยที่นู่นเลย สหรัฐอเมริกาอาร์ลิงตันนะ สิบ กรกฎาคมหกแปด เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เจ็ดโมงเช้า เราจะเจอกับเจ้าบ้านเลย สหรัฐอเมริกาปีนี้นี่ มีกองเชียร์ไทยเพียบๆแน่นอน ป๊อปที่อเมริกามากๆเลยนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมหกแปด ตีสี่ทุกคนเราจะเจอกับเยอรมนีนะคะ มีขอบตาดำบอกเลย สิบสอง กรกฎาคมหกแปด ตีสี่อีกเช่นกันทุกคน เราจะเจอกับโดมินิกันนะคะ ปีนี้ไม่ได้ fair play แน่โดมินิกัน สิบสี่ กรกฎาคมหกแปด นะคะ ตีสามเอาเข้าไป เราจะเจอกับแคนาดานะคะ และสนามนี้เราก็เก็บเยอรมนีกับโดมินิกันได้ ว่าแล้วก็ไป แค่คิดก็มีความสุขแล้วเนี่ยทุกคน โอ้โห save นะ